สวัสดีมิตรรักแฟนเกม FC Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ผมภูมิใจนำเสนอมากนะครับ สำหรับการจัด Best เอ็กซ์ ไอ สิบเอ็ด คนอันตรายที่ดีที่สุดของช่อง iWan Channel นะครับหรือผมอาจจะเรียกผิดเรียกถูกนะ วันวาน Channel ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเรียกผิดเรียกถูกยังไงเพื่อนๆคอมเมนต์ได้นะฮะอ่าสิบเอ็ด คนอันตรายของช่อง วันวาน Channel นะครับก็จะเป็นโทนของอ่า Manager เป็นหลักนะครับ มาดูที่ตำแหน่ง จี เค นะครับ ก็จะเป็นดอนนารุมานะครับ ตัวนี้ก็ต้องยกให้เขาเลยนะครับ ว่าตำแหน่งนี้พุ่งตัว หนึ่งร้อยหก พุ่งบินเป็นยุงนะครับ เร็วมากนะครับ ปัดดีมากนะ แบ็คขวาก็คงเป็นคายวอลเกอร์นะครับ speed เร็วนะครับ เข้าบอลแน่นนะ ร่างกายสูงใหญ่มีความแข็งแกร่งนะครับ work rate สูงสูงอ่ามาดูคู่ ซี บี ครับ คู่ ซี บี ก็จะแตกต่างจาก สองท่านที่ผ่านมานะครับ จะเป็นซาลิบานะครับอ่า ซาลิบาเนี่ยสูงใหญ่นะครับ ไม่มีพลังแฝงนะ มาดูคู่เขาก็จะเป็นคานาบาโลครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปัดกวาดครับ ตัวเปิด ตัวนำ ตัววิ่งไล่หวดนะครับ เพราะว่ามีความเร็วแล้วก็ tackle ดู tackle แบบยืน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อ่ะแม่งโคตรโหดนะครับ ร่างกายแข็งแรง มี tackle ด้วย ก็เขาเลยครับ ซาลิบา คันนาวาโล แบ็กซ้ายก็ก็ต้องเป็นเตโอครับ ตัวนี้แม่งโคตร meta เก่งทุกร่างนะครับ ร่างนี้จุดเด่นของเขาก็คือเกมรับนะครับ ไม่เติมรุกนะครับ work rate กลางสูง มาดู ซี เอ็ม นะครับ ซี ดี เอ็ม นะ ก็จะเป็นโรดี้ครับ โรดี้ร่าง Best เอ็กซ์ ไอ Euro นะครับ ตัวนี้ก็ค่าพลังโคตรโกงนะครับ ราคาโคตรถูกนะครับ มี Playmaker นะ สังเกตดีๆนะ Playmaker มาดูลูกุลิตครับ ตัวไปก็เป็นลูกุลิตนะ ตัวนี้ก็เล่นได้สี่ตำแหน่งครับ แล้วก็เก่งทุกร่างเหมือนกัน ไม่มีการลดทอนความสามารถใดๆทั้งสิ้นนะครับ work rate ปรับมาใหม่ สูงกลาง บุกอย่างเดียว อีกตัวหนึ่งที่แนะนำเป็นทางเลือกนะครับเป็น เค ดี บี ครับ เควิน เดบรอยนะ ตัวนี้ก็เป็นร่าง Best เอ็กซ์ ไอ Euro นะครับ ก็เก่งใช้ได้นะครับ ความมีความเร็ว แล้วก็มี Playmaker ส่งไกลยิงไกล ไซส์ก้อยได้หมดนะครับ มาดู ซี เอ เอ็ม ครับ ตัวนี้แกให้เป็นซิโก้นะครับ ก็มีความเร็วนะครับ ยิงโคตรดี ยิงแรงนะครับ แล้วก็เลี้ยงบอลดีนะ เลี้ยงบอลร้อย แต่ตัวเล็กไปนิดนึง แต่ใน Manager ไม่มีผลนะครับ ตัวเล็กนะ มี Playmaker ด้วย ยิงไกลไซส์ก้อย มาดูปีกขวาครับ ก็ต้องเป็นโมฮัมเหม็ดซาลานะครับ เพราะว่าเน้น โอ วี อาร์ ด้วย ก็ตัวนี้มาด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยห้า เล่น อาร์ เอ็ม ได้ ก็เรื่องของความเร็วการยิงไม่ต้องพูดถึงนะครับ ซ้ายหายเลยนะครับ อันนี้ขาดเลี้ยงเร็วไปอย่างเดียวนะครับ เลี้ยงเร็วจะใน Manager ไม่ค่อยมีผลนะครับ ปีกซ้ายต้องเป็นเอ็มบัปเป้ครับ ตัวนี้ก็ skill ครบมาเต็มเหมือนกัน ร่างกายแข็งแกร่งเลี้ยงเร็ว ยิงซ้ายก้อย โอ้โห เต็มยิงตัวนี้ต้องยกให้เขานะ work rate ดีนะครับ สูงต่ำ กองหน้าก็ต้องไม่พ้นครับ โรนัลโด อาร์ ไนน์ ครับ ตัวนี้ตัว bug แห่งปีทศวรรษนะ meta ความเร็วเลี้ยงบอลยิงหายหมดนะครับ มีเลี้ยงเร็วด้วย มาถึงช่วงจัดแผนนะครับ ก็มาดูหลักการและเหตุผลในการเลือกตัวของของอาจารย์นะฮะ ก็ไปที่ จี เค นะครับ จี เค ก็มันค่าพลังมันฟ้องครับ แล้วก็ โอ วี อาร์ มันก็ได้ด้วย ก็คือ meta นี้เป็น meta ยิงปั่นนะครับ เราก็ต้องใช้ตัวที่มีการพุ่งตัวที่ดีที่สุด ดีที่สุดในเกมตอนนี้ก็คือเป็นดอนนารุมาครับ แต่ โอ วี อาร์ จะไม่สูงมากนะครับอ่าสำหรับแผนนี้นะ ผมข้ามไป ก็จะได้ โอ วี อาร์ ที่ หนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยห้า โดยประมาณนะครับ ถ้าเกิดอัพเม็ดส้มหนึ่งตัวก็จะขึ้น หนึ่งร้อยห้า นะงบประมาณอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็ถือว่าเป็นงบประมาณที่เหมาะสมนะครับ เหมาะสมแล้วก็คุ้มค่า มาในแผน สี่ สาม สาม Attack นะครับสำหรับแผนนี้ผมให้เป็น Attack นะ เพราะการเล่น Manager เป็น Attack ตอนนี้ตอนนี้ก็เปลี่ยนแผนเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง Narrow แล้ว ไม่เป็นไร อ่ะ มาที่แบ็กซ้ายแบ็กขวาเหมือนเดิมครับ เป็นตัวที่มีความเร็วร่างกายแข็งแกร่งนะครับ เข้าบอลแน่นนะครับ ก็ยกให้เตโอกับวอลเกอร์ ส่วนคู่ ซี บี เนี่ยจะแตกต่างจากอาจารย์สองท่าน อย่างอาจารย์เดชกับอาจารย์โน่นะครับ ก็แกจะใช้เป็น head to head เป็นหลักนะ ก็ตัวนี้จะใช้สำหรับ Manager ครับ ก็จะใช้คานาวาโร่ครับ เป็นตัวที่วิ่งเร็วแล้วก็วิ่งชนแล้วก็หาย แล้วก็ตัวซาลิบาก็วิ่งชนได้ครับไล่ปัดกวาดได้เหมือนกัน ก็ซ้อนได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ มาดูแผงกองกลางครับ ก็ก็ต้องเป็นลุกุลิตครับ คู่กับโรดี้เป็นเกมรับหนึ่งตัวรุกหนึ่งตัวนะครับ หรือถ้าเกิดเล่น Attack แท้ๆไปเลยนะครับ ก็อาจจะต้องใช้กุลิตคู่กับ เค ดี บี ไปเลยครับ เป็นลุกแบบจ๋าๆไปเลยครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็ต้องเป็นซิโก้ครับ เพราะซิโก้ตำแหน่งตรง แล้วก็เป็นตัวที่พริ้วมากใน Manager แล้วยิงได้บ่อยมากนะครับใน Manager นะซิโก้ตัวนี้แม่งเก่งยิงแต่ Head to Head ไม่ค่อยมีคนเล่นเพราะว่าตัวมันเล็กครับ ตัวมันเล็ก มาที่แผงหน้าครับ จะแตกต่างจากคนอื่นนะครับเอ่อจริงๆคลัฟมันเก่งนะ แต่แกยกให้ซาร่าเป็นโนหนึ่งครับซาร่าซาร่า โอ วี อาร์ ร้อยตัวนี้นะครับ ตัวใหม่กิจ Hall of Legend นะครับ ตัวนี้ก็ขาดแค่ skill เลี้ยงเร็วไป ซึ่งไม่มีผลใน Manager ครับ ก็ตัวนี้ใช้ได้เลย โอ วี อาร์ สูงนะครับ ปีกซ้ายก็ต้องเป็นเอ็มบัปเป้ครับ ตัวนี้มา skill ครบ พลังงานเต็ม skill ห้าดาว คือแม่งครบเลยตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ เร็วด้วยนะครับ ถ้าถ้าได้แทงหายนี่คือหลุดเลยนะ มาอีกตัวคือตัว เอส ที โน หนึ่งของเราก็จะเป็นโรนัลโด อาร์ ไนน์ ครับ ก็ไม่ต้องสืบครับตัวนี้แม่งเก่งจริงทั้ง Manager ทั้ง Head to Head ก็ใครมีงบประมาณนะครับ ก็สามารถตามได้เลยนะ แต่สำหรับใครที่ไม่มีงบนะครับ หรืองบน้อยก็ใช้ตัวพวกนี้ในการเทียบเคียงนะครับ เทียบเคียงในการที่จะซื้อตัวละครมาเล่นนะครับ สังเกตแผงกองกลางนะครับ ทั้ง สาม ตัวเนี่ย ผมสังเกตให้สังเกตนะ ทั้ง สาม ตัวมี Playmaker หมดเลยนะครับ ดูดีๆนะ มี Playmaker แสดงว่าใช้กองกลางเป็นตัวทำเกมครับ แล้วก็แทงให้ข้างหน้า เราจะเปลี่ยนเอาคราฟมาเล่นแทน อาร์ ไนน์ ก็ได้ เอาคราฟมาเล่นแทนซาร่าก็ได้นะครับ เพราะว่าเล่นได้หมดเลยคราฟเนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่มี Playmaker ด้วย ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับแผนนี้ตัวละครแบบนี้นะครับสำหรับการจัด Best เอ็ก ไอ สิบเอ็ด คนอันตรายของ วันวาน Channel นะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการจัดตัว สิบเอ็ด คนที่ดีที่สุดนะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็อยากจะขอบคุณนะครับบรรดาเหล่าอาจารย์อาจารย์ที่อยู่ใน YouTube นะครับก็เป็นอาจจะเป็นอาจารย์ของใครหลายคนนะก็ ก็ถือว่าขอบคุณมากนะครับที่ทำสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วก็ผมก็รวบรวมข้อมูลมากลั่นมาสรุปมาให้เพื่อนๆฟังนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการเล่นของเรานะครับสำหรับโหมด Manager นะครับก็ ถ้าใครมีอะไรอยากถามก็ถามมาได้นะครับก็สุดท้ายนี้ก็อยากให้เพื่อนๆที่เข้ามาชมที่แวะมาด้วยนะครับก็อยากให้กดติดตามกดไลค์ แล้วเจอกัน